ก่อนอื่นที่คุณครูจะเข้าใช้ Google Classroom นะครับ คุณครูจะต้องมีอีเมลของของโรงเรียนบัวใหญ่ก่อนนะครับเอ่อถ้าคุณครูทราบแล้วก็ผ่านไปได้ในขั้นตอนนี้ฮะแต่ถ้าคุณครูยังไม่ทราบ คุณครูก็ควรต้องดูนะฮะเว็บไซต์โรงเรียนใหญ่ ครูเปิดมา Google Chrome เว็บไซต์อะไรเอ้ยเว็บเบราว์เซอร์อะไรก็ได้ แต่ครูต้องไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บี ยู เอ ดอท วาย เอ ไอ ดอท เอ ซี ดอท ที เอช โรงเรียนบัวใหญ่ มาถึงหน้านี้ครูก็คลิกเลยครับการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ แล้วเลื่อนลงมาด้านล่าง คลิกว่าการใช้งานสำหรับครู แล้วก็คลิกอีเมลครู ในหน้าคุณครูตรวจสอบอีเมลของตัวเองเลยนะครับ ผมไม่ใส่รหัสผ่านไว้ให้ เพราะผมไม่ทราบ แต่ถ้าเกิดคุณครูทราบอีเมลแล้ว แต่ลืมรหัสผ่าน ให้คุณครูแจ้ง ครับกับครูคอมพิวเตอร์ได้เลย นะครับครูคอมพิวเตอร์จะรีเซ็ตรหัสผ่านให้นะครับ สมมติว่าคุณครูทราบ อีเมลโรงเรียนแล้ว รู้รหัสผ่านแล้ว นะครับ คุณครูก็ เว็บไซต์นะครับ Google ขอบอกนะครับ Google Chrome Web Browser ใช้การเรียนการใช้สำหรับ เรียนออนไลน์ดี ที่สุด นะฮะ ทีนี้คุณครูต้องลงชื่อเข้าใช้ พอแล้วเห็นหน้าแบบนี้แล้ว อาจจะมี ด้านหลังฉากเนี่ยอาจจะไม่มีรูปดอกไม้นะครับ แต่ให้คลิกเก้าจุดนี้นะครับ แล้วเลือก บัญ Google รูปรูปโลกนี้นะครับ คลิกเข้าไป แล้วคลิกปุ่มสีน้ำเงิน Sign in กรณีที่เครื่องของคุณครูมี Account Account ที่เป็น Account อื่น เช่น at gmail แบบผมเนี่ย คุณครูต้องคลิกปุ่ม User another account แล้วคุณครูก็ใส่อีเมลตนเอง คลิกปุ่ม next ใส่รหัสผ่านเองนะครับ คลิกปุ่ม next กรณีลืมรหัสผ่านคุณครูจะต้องไปให้แจ้งครูคอมพิวเตอร์ทุกคนนะครับ ให้เขารีเซ็ตรหัสผ่านให้ นี่อัปเดตรหัสนะครับ พอเข้ามาหน้าแบบนี้แล้วนะครับ คุณครู ถือว่าสำเร็จสำเร็จแล้วนะฮะ แล้วคุณครูก็ไปแจ้งกับครูแกนนำกลุ่มสาระให้เขารับทราบว่าคุณครูเข้าระบบโดยใช้อีเมลโรงเรียนได้แล้วนะฮะ หรือง่ายที่สุดนะหรือง่ายที่สุดให้คุณครูส่งอีเมลกลับ ส่งอีเมลกลับหาครูนำเอาที่นะครับเร็วเกินไป คลิกปุ่มเก้าจุดด้านบนนะครับ ปุ่มเก้าจุดมุมบนขวามือ แล้วเลือก Gmail นะครับ Gmail ก็ปุ่มหมายซ้ายครับคลิกไป หน้าต่างแบบนี้ คุณก็ส่งอีเมลไปหาครูแกนนำอันนี้ผมส่งไปหาครูแกนนำนิรันดร์เรื่อง ทดสอบอีเมลก็ได้ครับ อืมอ๋อแค่นี้ครับ จากนั้นกดปุ่มส่ง เสร็จแล้วครับ เพียงเท่านี้ เราก็แจ้งกับแกนนำได้เรียบร้อยแล้วนะครับคุณครูก็ไปแจ้งในกลุ่มของคุณครูได้นะครับ นี่คือวิธีการเข้าใช้ระบบนะฮะขอบคุณครับสวัสดีครับ